ของโรงพยาบาลค่ายกาวิละค่ะว่าเราทำโครงการนี้มาประมาณ 3-4 ปีละตั้งแต่เรียนจบก็คือน้องทหารใหม่สังเกตว่าน้องทหาร ถ้ามันเรียนแล้วอ่ะเสียของเราเสียไม่ได้เลยต้องขอให้ทีละคนนะคะอันนี้มันเป็นบางเบื้องต้นเนาะทั่วไปว่าเราต้องทำยังไง ถ้าลองนึกภาพนะคะว่าวันนั้นน้องทหารเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น จะเกิดอะไรขึ้น อาจจะไม่รอดเขียวนะคะตู้สีขาวจะตั้งไว้ถ้าไม่แน่ใจก็น่าจะเป็นตั้งไว้ที่อกค่ะเนาะโทรใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็เปิดอะไรจะยกหูรอหรือว่าจะ เรากด169มือ ส้นมือชี้ค่ะยกมือแล้วชี้ค่ะส้นมือนะคะส้นมืออยู่ตรงนี้นะคะ สันมืออยู่ไหน คนยกมือขึ้นมา เอานิ้วโป้งขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ แล้วสอดเข้าไปใต้รักแร้ด้านข้างค่ะแล้วลากลงมาตรงๆให้ส้นมืออยู่ตรงกลางตรงอกเราหรือมันมีคลื่นป้องกันเนาะ ดังนั้นถามว่าการ
9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
เนี่ยแล้วก็สลับไปเป่าทำแบบนี้8 9 30พอจะเป่าเด็กกับผู้ใหญ่ นี้คนข้างบนก็เป่าหนึ่งเป่าสอง แล้วก็ปั๊มแบบนี้นะคะเพราะอะไรทำไมเด็กถึงเหลือ15 ต่อ 2ใต้ชายโครงซ้ายนึกไม่ออกเราเป็นอาหารข้างบนมันจะเป็นขวาทีนี้พอ ไอ้ข้างล่างนึกง่ายๆเลยมันจะเฉียง
การชาร์จไฟฟ้าเสร็จสิ้น
อันนี้มันเขาก็จะกระตุกนะเวลาเขาแบบ
ละ 3 ละ 4 ละ 5 ละ 6 ละ 7 ละ 8 ละ 9 ละ 10 1 2 3 4 15 6 7
ฟ้าเสร็จสิ้น ขณะนี้ปลอดภัยในการ
การใช้เครื่อง AED ในที่นี้ก็คือส่วนประกอบของเครื่อง AED เนาะมันก็จะมีตัวเครื่องสัญญาณว่า กระแสไฟฟ้าพร้อมแล้ว
กำลังทำการชาร์จไฟตอนนี้
ตั้งก็ได้
ให้ติดบนผิวหนังหน้าอก
2 3 4 5 6 7 8 9
สังเกตนะถ้าปั๊มดีอ่ะ ตึกตึกตึก
สำหรับแผ่นปิดหน้าอกที่เหลือ อย่าสัมผัสผู้ป่วย เห็นภาพที่ไฟขึ้น
ความเรื่อยๆรีบรีบหน่อยครับต้องรีบหน่อยเนาะ
แผ่นปิดหน้าอกออกจาก
ค่ะ เวลา สมมติว่าตรงเนี้ยมันไม่ออกทำไงเขาจะทิ้งไหลลงไปกับขา จะไหลเจ็บละหิวนั่นแหละ ใช่ค่ะขาเนี่ยจะเป็นตัวประคองเพื่อไม่ให้เขากำมือเก็บมือนี้ก่อนเก็บมือก่อนแบ่งมือให้โป้งก่อนแล้วไปไว้ใต้ลิ้นปี่ใช่ว่าใต้ลิ้นปี่นะไม่ใช่ลิ้นปี่นะ พอเสร็จปุ๊บ12 13 15 15ยัง15ปุ๊บเป่าค่ะ เป่า ลูก พี่ชายลูกน้องค่ะแขนไม่เลย ใช่ไหมคะ
ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 northernnews เชียงใหม่ รายงาน